ผลที่ใช้น้ำสต๊อกทำอาหารให้ลูกนะคะ เพราะว่ารสชาติอร่อยหอมนะคะ กลมกล่อมนะคะ มีประโยชน์ลูกชอบมาก กินเก่งกินปังมาก แม่เองก็ชอบเอาไปทำชาบูมากเช่นกันเลิศเนาะหลุ่นจะต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นรสชาติที่เขาเรียกว่าอะไร คือเขาไม่ได้มีผงปรุงไม่ได้มีน้ำตาลไม่ได้มีเกลือไม่ได้สารก่อภูมิแพ้ทั้งแปดชนิดอะไรใด ๆนะคะ แต่ว่ามันมีความเคี่ยวนานนะคะ เคี่ยวนานก็หกชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะคะเนาะแล้วก็ได้คุณค่าจากเนื้อสัตว์แล้วก็ผักนะคะเนาะดังนั้นคือแบบต้มใส่หม้อนะคะหอมกลุ่นชวนหิวมากเลยนะคะ จริงๆต้องบอกว่านี่ก็เอาไปทำอาหารกินเองเหมือนกันเลิศมากโดยเฉพาะบอกว่าน้ำซุปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเลิศเนาะคือโจ๊กข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ gluten free นะคะคุณแม่ขานะคะ ตัวนี้เองนะคะเนาะเขาเรียกว่าเป็นโจ๊กข้าวตุ๋นสิบวินะคะจะมาในรูปแบบซองฟอยล์แบบนี้นะคะคุณแม่คะปริมาณข้าวของเขานะคะเทลงชามแล้วก็กดน้ำร้อนใส่คนสิบวิคุณแม่ขาเนื้อนี่คือแบบว่าเนียนละเอียดนะคะแล้วก็ละลายง่ายนะคะไม่ฝืดคอไม่เป็นก้อนด้วยนะคะลูกที่อายุตั้งแต่หกเดือนขึ้นไปทานได้นะคะหนึ่งปีสองปีสามปีผู้ใหญ่คนโตอะไรพวกนี้ก็คือทานได้หมดเลยนะคะ